สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเจ๊มอยอีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้เราก็ยังคงอยู่กับ Spin 9หน้าจอสีฟ้าแบบนี้ Spin 9รวบรวมทุกอย่างสล็อตก็แบบว่ามากมายหลายค่ายเกมเหลือเกินคาสิโนก็หลายโต๊ะนะจ๊ะโป๊กเกอร์กีฬาหวยก็มีให้ทุกคนได้เลือกเล่นใครชอบอะไรยังไงแบบไหนก็คือเข้าไปเลือกเล่นเลือกหากันได้เลยทีเดียวเรียกง่ายๆว่าแบบว่ามีแค่แบบว่าแอปเดียวก็คือแบบว่าจบครบทุก ความต้องการตอบสนองได้แบบว่าเต็มรูปแบบมากทีเดียวเอาวันนี้เราก็จะแบบว่ามาเล่นสล็อตในค่ายโจ๊กเกอร์ให้ทุกคนได้ดูกันนะจ๊ะอ่ะว่าไปแล้วเราก็แบบว่าไม่ได้เล่น roma มันนานมากๆแล้ววันนี้ก็เลยอยากจะกลับมาแบบว่าลิ้มลองน้องบ้างนะสำหรับค่ายโจ๊กเกอร์ของเกม roma นี่รอน้องโหลดสักครู่นะคะ นี่หน้าตาที่ทุกคนคุ้นเคยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยและเจ๊คนหนึ่งแหละที่คุ้นเคยกับเกมเกมนี้เช่นเดียวกันอ่ะวันนี้เราจะ bet อยู่ที่30 บาทกันเลยทีเดียวฟึบฟาดไปเลยจ้ะแม่ นี่โอ้โหเสียดายจังเลยลายนี้มันไม่ยอมให้เอามาดูกัน นี่สวยโยดสวยโยดฟาดไปเลยจ้าดอกนี้20 บาทต่อไหมโอ้ไม่ต่อเสียดายจัง ไม่เป็นไร นี่ ต่อไหม โอ้ไม่ต่อไม่เป็นไรค่ะ นี่สวยค่ะ รึบโหไม่ยอมต่ออีกแล้วไม่เป็นไร มาดอกนี้สวยโยด30 บาท ต่อค่ะสวยๆนี่สวยโยดดอกนี้150 บาทธรรมดาซะที่ไหนมาสวยค่ะ โอ้โหรับไปเลย180 บาทสำหรับรอบนี้อ่ะไปต่อจ้า เสียดายโบนัสอีกหนึ่งตัว ต่อไหมทุกคนมาลุ้นกันต่อจ้า มา ไปกันอีกไปกันอีกขอยาวๆขอยาวๆโอ้โห มา อีกรอบนึงให้มันได้ free spin อีกรอบนึงให้มันได้ free spin โอ้โหไม่ยอมมา ไม่เป็นไรไปกันต่อได้ ปึ๊บ ต่อไหมทุกคน โอ้โหไม่ยอมต่อ นี่ มาไปค่ะ โหไม่มา สวยค่ะ จากกันมา นี่สิงโตคำรามไปเลยจ้า ต่อไหมคะ ต่อจ้า จากกันสวยๆต่อไหมทุกคนมาลุ้นกัน องุ่นนี่ สวยหยด สวยหยด ต่อไหม ต่อไหมทุกคน โอ้ มา นี่ ฟันชับไปเลย นี่ สวยๆค่ะ ชับๆไปเลยค่ะ โห ไม่ต่อ ต่อกันค่ะ นี่ ฟันชับไปเลย ดอกนี้ 60 บาท ขออีกค่ะ ไม่ยอมต่อ นี่ สวยๆค่ะ ต่อไหมมาลุ้นกัน ไม่ต่อ โอ้ น้องไม่ยอมมาเลย มา ขอยาวๆหน่อยสิ โอ้ไม่ยอมยาวเลย นี่โบนัสมาไหมลายนี้ อ้าวไม่ได้เหรอ ลายไม่ได้เหรอทุกคน โหเสียใจจัง โหเศร้าใจ นึกว่าได้โบนัสซะแล้วเมื่อสักครู่นี้ เศร้าใจโบนัสมาไม่ถูกลาย ต่อไหม ไม่ยอมต่อ โห น้องไม่ค่อยต่อ ยอ่ะทุกคนรอบนี้อ่ะ ดูสิ คือแบบน้องไม่ฟันแบบฉับฉับฉับอ่ะ ปกติน้องจะต้องแบบฉับฉับฉับแล้วนะอันนี้คือแบบว่าน้องไม่ยอมฟันฉับฉับฉับให้เลยอ่ะ ถ้าน้องไม่ยอมฟันฉับฉับฉับให้เลยเราก็คงต้องแบบว่า ขอตัวน้องไปก่อนแล้วกัน <laughs> ใครที่แบบว่าชื่นชอบเกมลักษณะแบบนี้แนวเล่นแบบนี้ก็คือแบบว่าไปเลือกเล่นกันได้เลยนะจ๊ะอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์เรียกว่าเกม roma คือเป็นเกมเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะมีมาเนิ่นนานแล้วก็ดั้งเดิมแบบว่าใครที่แบบว่าเล่นแรกๆก็จะแบบชื่นชอบเกมนี้กันมากเลยทีเดียวและเจ๊ก็เป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเกมนี้ด้วยเช่นกันนะไปเลือกเล่นเลือกหากันได้เลยสำหรับเกมเกมนี้นะอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์เอาวันนี้เจ๊ต้องลาไปก่อนแล้วน้องไม่มาให้เจ๊เลยไว้คลิปหน้าจะมารีวิวให้ดูใหม่นะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ